สวัสดีครับ กับผมอดิศรเพียงเกษยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการคุยกับอดิศรตรงไปตรงมา ประจำวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้มีข่าวเศร้าครับ ข่าว การเสียชีวิตของเพื่อนเราของสหายเรา ในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมาอย่างยาวนาน วันนี้คุณดาตอร์ปิโดครับหญิงแกร่ง หรือคุณดารณีชาญเชิงศิลปกุล เธอได้เสียชีวิตลง ที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ โดยโรคมะเร็งที่ลำคอลามจากมะเร็งเต้านม ทำให้ เธอเสียชีวิตไป ศพของคุณดาตอร์ปิโดครับคุณดารณีชาญเชิงศิลปกุล จะทำพิธีรดน้ำศพอยู่ที่วัดเทวกุญชร ลาดยาว จตุจักรศาลาหนึ่งนะครับ เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาจะมีพิธีรดน้ำศพคุณดาตอร์ปิโด และวันที่เจ็ดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เก้าพฤษภาจะมีการสวดอภิธรรมศพที่วัดเทวกุญชรเวลา สิบแปดนาฬิกาทุกวัน และจะมีการฌาปนกิจศพของคุณดาตอร์ปิโดหรือคุณดารณีชาญเชิงศิลปกุล ในวันอาทิตย์ที่สิบพฤษภาคมเวลา สิบห้านาฬิกา ครับ คุณดาตอร์ปิโด ในแวดวงของนักประชาธิปไตยทราบว่า เธอเป็นนักต่อสู้ต่อสู้ครับเพื่อความเป็นธรรม โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองนะครับศาลตัดสินลงโทษสูงถึงสิบห้าปีอยู่ในคุกเป็นเวลาถึงแปดปี เมื่อมีพระราชทานอภัยโทษออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก สองพันสิบหก นะครับ ออกมาจนปัจจุบันก็ต่อสู้มาเรื่อยๆครับชีวิตอยู่ในการต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมเพื่อความเป็นไทยเพื่อความเสมอภาคและประชาธิปไตยครับ กับผมในนามของรายการคุยกับอดิศร ขออนุญาตแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งขอให้ดวงวิญญาณของนักต่อสู้ดาตอร์ปิโดไปสู่ภพที่ดีครับ ไปสู่สุคติภพ ผมเขียนกลอนเพื่อไว้อาลัยให้แก่คุณดาตอร์ปิโดดังต่อไปนี้ครับ เป็นหญิงแกร่งเกินใคร ใจนักสู้ คิดอย่างไรก็ก้องกู่ไม่หวั่นไหว ความเป็นคนคนทุกคนล้วนเป็นไทย เสมอภาคประชาธิปไตยอยู่ในใจ ดาตอร์ปิโดครับไปสู่สุคตินะครับ ขอบคุณครับ